โอ้โห เหนียวเหนียว ไม่อาบน้ำเรื่องไงวะเนี่ย โอ้รากมันแข็งนี่หว่า ดินเกาะรากมันแข็ง มันเกิดมาได้ยังไงวะถ้าดินแข็งขนาดนี้ โอ้สายคันเร่งก็หย่อนยานพี่น้องเอ้ย อดดูเลย เดี๋ยวเร่งเครื่องก่อน เออ สายคันเร่งก็หย่อนอยู่นั่นแหละ ว่าอยู่ทำไมไม่เร็ว ล้มไปวะ เอ้ยแข็งทำไมล่ะพี่น้อง ล้มไปครับพี่น้องครับ โอ้โห ยอมแพ้ไป แข็งจริง อันนี้แคทนั่นเนี่ยมึงเกรงใจกูหน่อยดิโอ้ฟันหัก ชิบหาย ฟันร่วงแล้วพี่น้องเอ้ย ฟันไปเก็บก่อน แหม ไปแล้วหนึ่งซี่ ยังไม่ทำอะไรเลยแค่ดันเฉยๆนะเนี่ย เป็นคาราบาวแล้วครับ ดึงลากออกจังหน่อยครับ ที่จริงเขาจะเอาดินคูสระนี่ออกหมดนะ แต่ต้องล้มต้นไม้ให้เขาก่อนนะ กัดลากฝั่งนี้กัน เหมือนมันจะมีอะไรมาดึงๆอยู่ฝั่งนี้แหละ ดินคันคูนึกว่าจะกินง่ายๆไม่ใช่นะเนี่ย แข็งครับดินแข็ง โอ้ฟันไปสองเล่มเลยอ่ะดูเลยเดี๋ยวก็ไปอีกเล่มหนึ่ง ซีแล้วฟันนี่ซีแล้วครับ ดูที่ว่าจะล้มไหมงวนี้ รถมันเดินขึ้นเนินด้วยครับ ไปลูกไป อย่าลีลาลูกครับ อย่าลีลาครับลูก ถึงเวลาง่วงนอน ที่จริงมันก็เร็วอยู่นะถ้าเราเร่งให้มันได้รอบมันนะคันนี้นะ โอ้โหเจอต่อมืออ่อนเลย โอ้ฟันจะหักอีกนะเนี่ย ขาดหรือยัง ขาดหรือยังครับลูกพี่ อ๋อขาดแล้ว เดี๋ยวจะดันครับดัน ดันให้มันไปครับ นี่ครับมันแรงอยู่นะครับเจ้ากาฟิวอ่ะ ไม่ใช่ว่ามันไม่แรงนะ แต่เพียงแค่ว่ากล่องคันเร่งมันใช้ไม่ได้ครับ ดูเลยดูมันไปครับ ถ้ารถไม่แรงก็คงจะทำแบบนี้ยากนะครับ ดันแค่ดันไปก็ดับแล้วนะครับ ติดต้นอันนี้แล้ว โอ้ฟันหลอครับฟันหลอ เห็นตัวเดินของหัวหน้าจะโรยแล้วผมเสียวอ่ะ อ๋อต้นนี้ก็ไปไปไหม ไปสิลูก เออ รออะไรครับ ต้นมะขามนะข้างหน้า ดึงลากมาก่อน ว่าเป้าหมายเราอยู่ทางนั้นครับ เป้าหมายเราอยู่คันคูตรงนี้ ไป ลูกไป ไปลูกไป ไปหมดแหละพวกเนี้ยไปด้วยกัน อย่าดื้อ จะล้มต้นมะม่วงให้ให้เขามาตัดก่อนมาตัดก่อนครับ คือถ้ามันขาดก็ไม่เป็นไรนะครับรางมะม่วงเพราะว่ายังไงแล้วก็เอาดินตรงนี้ออกอยู่ดีครับ แล้วก็ตักไปเรื่อยๆให้มันออกแล้วก็ ไป ไป เดินไป เดินไป ไปไปลูกไปอย่าดื้ออย่าดื้อ น่าจะโอเคแล้วตรงนี้ ห่างจุดเกิดเหตุแล้ว โอ้มีต่อดีกว่า อันนี้ต้นมะขามครับถึงคิวต้นมะขาม ไม่ขุดมันจะออกหรือเปล่าลองดู อ๋อครับ ไม่ดื้อครับ ต่อ อือ แม่งกูลุ้นยิ่งกว่าแมคโครอีก ลุ้นที่สุดคือคนขับนี่แหละ เออไปซะ มาขวางทางเขา เออ มดแดงน่ะสิคนมาตัดไม้อะ อื้อขาดทันที รถก็ยืนเด้อเดียงดังอยู่นี่แหละ ให้ดูครับให้ดู ลืมให้ดูเมื่อกี้นี่ มึงเคลียร์อะไรของมึงวะเนี่ยเขาบอก กูไม่เห็น มึงอย่ามาทางกูที่ ฟันหายไปหนึ่งครับ เจ้าของนาเขาจะเอามาตัดนะครับ เขาจะเผาถ่าน ออกกันไว้นี่แหละ ศูนย์รวมมดแดง อือ อาจจะโหดไปหน่อยนะครับ <laughs> เพราะว่าบางคนบอกโอ้สงสารรถแต่ว่า ก็มันเกิดมาอย่างนี้ครับแม่โค ถ้าสงสารก็ไม่ได้ใช้งานมันหรอกครับ บางคันเกิดมาอยู่บ่อลูกลังโอ้ยิ่งน่าสงสารกว่านี้อีก เกิดมาอยู่บ่อลูกลังอ่ะ บ่อหินอย่างเงี้ย น่าสงสารกว่านี้อีกครับพวกนั้น หลครับ
สองสอง
ครับ
มันติดปืนบอลเนอร์
ครับ
เพราะว่าอย่างนั้นยินครับ ท่านเราลาดีละลูกมาให้ว่าครับสามลูกที่เราได้
โอ้ได้ครับผม ได้ได้อยู่ครับได้อยู่
รถรถรถที่บ้านละ
ร้อยห้าสิบนี่แหละครับ
ครับผมเอาให้พี่รถรถรถลงเด้อ
ครับครับครับ
เดี๋ยวพอถึงเวลาที่มาเดี๋ยวเขาไปในบ้านเลยเลย
ครับพ่อครับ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 
ครับครับครับสวัสดีครับ
ใกล้ๆครับร้อยห้าสิบก็พอครับ เนี่ยปากทางตรงเนี้ย นี่ครับเห็นหลังคาไหมครับประมาณนี้แหละ นะครับ บางคนว่าวิ่งถูกเอ้าเราไม่ได้เกรดไง เราวิ่งราคาที่ไม่ได้เกรดครับ วันนั้นร้อยแปดสิบก็ไม่ได้เกรดครับแต่ว่ารถติดลม ก็เลยต้องเอารถไปครับวันนั้น เอากลับไปตากอีกที่หนึ่ง ถ้าตรงนี้เราเอาไว้ก่อนดินตรงเนี้ย เอาไว้ปูทาง เรากลับไปตักตรงนู้นครับ โอ้ถ้าผมเร่งขนาดนี้นี่น้ำมันหมดแน่ ผ่อนมันลงสักหน่อย คันเร่งเชือกวัวครับ ขอบคุณครับ เจอกันคลิปหน้าครับผมก็ขับแมคโครครับวันนี้ เมื่อวานก็เอารถมาลองนะครับได้ขายไปแล้วเจ้าสตอพัดถิ่นครับ ชื่อชื่อเพราะมากเลยสตอพัดถิ่นที่แรกตั้งชื่อสตอเบอรี่สตอพัดถิ่นนี่ชื่อเพราะมากชอบชื่อนี้มากครับ ถ้าใครมีรถอะไรที่อยู่ภาคใต้อะนะครับเทรลเลอร์ราคาไม่แรงนะครับเอามาเสนอได้ครับเอามาส่งด้วยนะ ขึ้นมาเที่ยวถือว่าขึ้นมาเที่ยวบ้านผม เอามาส่งด้วยครับ ขอบคุณครับผมสวัสดีครับ